หากพูดถึงจักรวาลในโลกภาพยนตร์ แฟนหนังคงจะได้สัมผัสกับความยิ่งใหญ่ของมันในมุมมองที่แตกต่างกันไปในภาพยนตร์หลายต่อหลายเรื่องตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาใช่ไหมครับ อาทิสงครามจักรวาลใน Star Wars การเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตที่หารุโหดในเอเลี่ยน หรือการเดินทางของมนุษย์สู่ต่างดาวใน The Martian แต่กรกฎาคมปีนี้จักรวาลที่เราคุ้นชินบนจอหนังจะพลิกโฉมสู่โฉมหน้าใหม่ จักรวาลที่จะมาพร้อมกับรายละเอียดสุดอลังการ ภาพความตื่นตาตื่นใจและชีวิตกลางจักรวาลในแบบที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนบนจอหนัง มงคลเมเจอร์ขอนำทุกท่านร่วมออกเดินทางสัมผัส 7 สิ่งมหัศจรรย์ที่จะเนรมิตจักรวาลใหม่แห่งโลกภาพยนตร์พร้อมอัดแน่นความมันชนิด No Limit ใน Valerian พลิกจักรวาล 1. ใช้เวลาสร้างทั้งชีวิต Luc Besson สุดยอดผู้กำกับแอคชั่นเจ้าของผลงานระดับตำนานอย่าง The Fifth Element และ Taken Trilogy เป็นแฟนพันธุ์แท้ของการ์ตูน Valerian ตั้งแต่อายุ 10 ขวบครับ และใช้เวลาทั้งชีวิตหลังจากนั้นมุ่งมั่นสร้างให้มันเป็นภาพจริงบนจอภาพยนตร์ 2. โปรเจกต์ยักษ์ Valerian นับเป็นภาพยนตร์นอกฮอลลีวูดที่ใช้ทุนสร้างสูงที่สุดในประวัติศาสตร์สูงถึง 197 ล้านยูโร 3. ก่อน Star Wars ยังมี Valerian หลายคนอาจไม่เคยรู้ครับว่า Valerian เวอร์ชันการ์ตูนมีอิทธิพลต่อการสร้างภาพยนตร์มหากาพย์อย่าง Star Wars ยกตัวอย่างก็ชุดเจ้าหญิงเลอา กองทัพโคลน ยาน Millennium Falcon และอีกเพียบครับ 4. ตะลึงอัลฟาตื่นตะลึงกับความมหัศจรรย์แห่งนครที่จะเป็นศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมดอัลฟามหานครใจกลางจักรวาลที่มีเทคโนโลยีก้าวล้ำสูงสุดมีประชากรมากกว่า 18 ล้านชีวิตซึ่งประกอบไปด้วยเผ่าพันธุ์ต่างๆถึง 3,000 สปีชีส์เลยครับ 5. 3 CG ยักษ์ผนึกกำลัง การแท็กทีมของ 3 บริษัท CG ยักษ์ใหญ่ของโลกได้แก่ ILM จากผลงาน Avatar Star Wars และ Transformer Weta Digital จาก The Avengers และ The Hobbit Trilogy และร่วมด้วย Rodeo Effects จาก Pacific Rim และ Edge of Tomorrow มาร่วมกันสร้างดีไซน์ของนครหมื่นดาวเคราะห์สิ่งมีชีวิตสปีชีส์ต่างๆให้กับจักรวาล Valerian โดยใช้ Special Effect มากถึง 2,700 ช็อต 6. หนังของแฟนหนัง แฟนๆ ทั่วโลกยังมีส่วนร่วมในการแชร์ไอเดียของ costume สำหรับ character ต่างๆ เข้ามามากถึง 3,350 ชุด และยังก่อกระแสการรอคอยของแฟนๆ ชนิดถล่มทลาย ด้วยยอดวิวตัวอย่างทะลุ 18 ล้านวิวเข้าไปแล้วครับ 7. พลังแห่งสตาร์ สองนักแสดงนำ Dane DeHaan รับบท Valerian และ Cara Delevingne รับบทลอเรลีน คู่หูเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษฝีมืออันดับหนึ่ง ผู้พิทักษ์ความสงบสุขของจักรวาล ทั้งเดนและคาร่า ถือว่าเป็นไอคอน star ของวัยรุ่น gen นี้ครับ ทั้งสองมียอด Follow ติดตามทางโลกโซเชียลมากกว่า 200 ล้านคน พร้อมด้วยราชินีบิลบอร์ดชาร์ตรีฮันนาและ 2 นักแสดงฝีมือเยี่ยมไคลฟ์โอเว่นและ Ethan Hawke และหนุ่มเคป๊อปขวัญใจแฟนๆคริสวูมาร่วมขึ้นจอด้วยกันครับ จักรวาลไร้ขอบเขต ต้องการฮีโร่ไร้ขีดจำกัด Valerian and the City of a Thousand Planets Valerian พลิกจักรวาล 20 กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์